สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันใน The Intruder กันอีกครั้งนะผมเย้ วู้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ครับผม Intruder เขาได้อัปเดต map โรงพยาบาลเข้ามาใหม่นะผมทุกคนว้าว ก็เมื่อรอบที่แล้วนะผมพี่ได้จัดไปแล้วนะผมในโหมด Easy นะเดี๋ยววันนี้เรามาจัดในโหมด Hard กันต่อครับผมมาไปลุยกันเลยครับผมมาครับผม let's go โอเคครับผมตอนนี้เราจัดแบบยากนะครับผมหรือโหมด Hard นั่นเองครับผมมาเตรียมพร้อมครับผมโอเคครับผมทุกคนตอนเริ่มน่าจะเหมือนกันไหม น่าจะเหมือนกันครับผมเอาละครับผมตอนเริ่มต้นเนี่ยน่าจะเหมือนกันหมดนะก็คือ การหากุญแจเนาะแล้วก็มาเปิดตรงนี้ครับผมทุกคนก็ลองดูนะครับผมความแตกต่างเนี่ยไม่รู้ว่าโหมด Easy กับโหมด Hard เนี่ยมันจะแตกต่างยังไงบ้างนะผมพี่ว่าน่าจะอ้าวเจอแล้วครับผมน่าจะเป็นเรื่องของกล้องนะครับผมโอเคถ้าเราเจอเร็วก็ดีนะกุญแจแล้วเราก็ไปสุดซอยเลยครับผมนี่ไงกุญแจโอ้โห เอาล่ะผมโหมดยากมันไม่ได้อยู่สุดซอยนะฮะแต่ว่าโหมด Easy เนี่ยมันจะมีกุญแจอยู่ห้องหนึ่งใช่ไหมแล้วก็นู่นสุดซอยนะฮะผมนี่เราใช้กุญแจมาขันตรงนี้นะผมก็อันนี้จะไม่เน้นเนื้อเรื่องนะผมถ้าเน้นเนื้อเรื่องไปดูได้ในโหมด Easy แล้วกันนะผมอ่าอันนั้นคือแบบพี่ไม่รู้จริงๆไงไม่รู้เส้นทางไม่รู้การละเล่นนะผมแต่ตอนนี้คือรู้แล้วไม่มีปัญหาครับผมเราจะไปกันแบบรวดเดียวจบครับผม แล้วก็ที่พี่คิดนะในโหมด hard ในโหมดยากเนี่ยหรือ Nightmare เนี่ยมันน่าจะไม่มีการ revive เวลาที่เราถูก kill ใช่ไหม อาจจะใช่ครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าในโหมด easy เนี่ยมันมีให้แบบว่าชุบฟรีด้วยนะเออมันก็ดีครับผมโอเค รีบเปิดแล้วครับผม เอาเว้ย เออเราต้องกด <laughs> โอเครีบเปิด มาผมแต่พี่อาจจะใส่รายละเอียดนิดๆหน่อยๆเวลาตัดคลิปหน้าผม เพราะว่าหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าไม่ใส่เลยบางคนอาจจะเฮ้ยงงมาถึงมาห้องนี้เลยนี่ครับผมพอเรามาห้องปฏิบัติการนะครับผมอย่างที่บอกใครไม่รู้อะไรนะผมหรือว่าเนี่ยโทโทเลนนะผมที่พี่อ่านให้ฟังแล้วไปดูในโหมด easy ครับผม โอเคอันนี้เรามาเล่นอย่างเดียวเลยครับผมมา สู้กับ intruder ทั้งหลายโอเคครับผมทุกคน เราเปิดเริ่มเลยนะฮะมาดูกันว่าโหมด hard จะต่างยังไงนะผมกับโหมด easy เนาะซึ่งโหมด easy พี่ก็ได้ตุยไปด้วย สำหรับนะผมอันนี้บอกการเล่นด้วยไหมโหมด hard แล้วเนาะ เฮ้ยโอ้โหตัวนี้นี่นี่มันจะออกแยกกันนะผมมันจะแยกกล้องมาเนาะ โอ้ยมาเร็วมาก มาเร็วมากไม่รู้ว่ามันจะ revive ให้หรือเปล่าครับผมแต่ตัวกล้องเก้าที่พี่สู้ไม่ได้ครับผมพี่ไม่รู้ว่ามันมาแล้วต้องปิดไฟหรือทำยังไงอันนี้ไม่รู้เฮ้ยโอ้โห มาไวมากครับผม เราต้องดูสองตัวนี้เลยนะฮะไอตัวยาวไอตัวยาวจะโยกทางขวาครับผมถ้ามีกล้องดับแบบนี้มันอาจจะมาแล้ว เฮ้ย มาตัวหนึ่งแล้วล่ะ เก้ายังไม่มาโอ้โหมาแล้ว มาแล้วมาแล้วโอเค โอเคถ้ามันเคาะคือไปครับผม ไปละไปละ นี่นี่นี่ตัวนี้มาทางขวาครับผมไอตัวปากยาวนะผมตัวปากใหญ่มาทางขวาครับผม คือเรารู้วิธีการเล่นแล้วครับผมโหมด hard พอโหมด easy เราเฮ้ย มาแล้วตัวปากยาวมาแล้ว นี่ครับผมถ้ามันลองง้างแบบนี้เตรียมตัวได้ละ นี่ถ้ามันเดินมาครับผมรีบละ ประตูได้ครับผมจะปิดได้แค่ห้าวิแล้วก็เปิดเองเลยนะผม เฮ้ย โอ้มันทุบแล้วครับผมไม่ได้ยินนะพี่บ่นสวนครับผม เฮ้ยเอาไอ้ตัวหัวโตไปไหนแล้ววะ งานมาแล้ว งานมาแล้ว โอ้กลับมายืนคู่กันครับผมเป็นบอยแบนด์นะ <laughs> เราต้องเคลียร์นะผมให้ generator ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมทุกคนโอเคหัวโตมานี่ครับผม พูดง่ายๆหัวโตจะอยู่ซ้ายเนาะ ส่วนทางขวาเนี่ยจะเป็นของเจ้าปากใหญ่ครับผม อยู่นี่
Psychiatric ward has been closed down due to disturbed treatment of patients and poor management.
เฮ้ยมี เสียงด้วย
Authorities have arrested fifty-nine-year-old Robert Parsons.
เสียง คนพูดคืออะไรวะอันนี้ไม่รู้จริง
The patient has been transported to a new facility.
หัวโตอยู่นี่ครับผมปากใหญ่อยู่นี่
Unfortunately, While transporting, some of the patients rolled over and
โอเคหัวโตน่าจะ โยกมาทางซ้ายละแล้วก็ตัวที่อยู่กล้องเก้าต้องดูอย่างระมัดระวังนะผมพี่ไม่รู้โอ้มันโยกไปกล้องเจ็ดครับผมหกมาเจ็ดสองโยกไปสองน่าจะโยกไปแปด
some patients survived.
โอเคสองโยกไปแปดสี่มาแล้วครับผมสี่มาแล้วโหโคตรน่ากลัวเลยอันเนี้ย ถ้าสี่เดินถ้าสี่เดินคือ โอเคถ้ามันทุบคือมันไปแล้วครับผม โอ้ยังอยู่นี่อยู่ครับผมจะแปดนะฮะ จะปากใหญ่ยังอยู่แต่ว่าพอตัวที่มันมากล้องเก้าน่ะพี่ไม่รู้วิธีรับมืออันนี้จริง ไปไหนแล้ว เฮ้ย มารอแล้วครับผม โอเค โอเคไปครับผม ให้มันตึ้งก่อนนะตึ้งทีนึงครับผม แล้วเวลาที่เราปิดไฟอ่ะอันนี้ต้องบอกเลยนะเวลาที่เราปิดไฟมันจะควบคุมพร้อมกับกล้องครับผมสมมุติไอ้ตัวก้ามาเนี่ยเราไปปิดไฟใช่ไหมเราก็ดูกล้องไม่ได้ไงก็ไม่รู้ไอ้ตัวซ้ายขวามันจะมาตอนไหนครับผม ตัวนี้มันหายไปไหนหมดวะเฮ้ยมาแล้วกล้องก้ามาแล้วครับผม กล้องเก้าเนี่ยเหมือนรอมันแว่ก่อนก็ได้นะรอมันอ้าปากก่อนก็ได้โอเคยืนเป็นบอยแบนด์อยู่ครับผม ถือว่ามาดีถือว่ามาดีนี่หมด hard นะ อย่าตุยนะปามี่ ของเก้าไม่แน่ใจจริงๆว่าต้องรอดับถึงไหนอ่ะ น่าจะโยกละ แบบนี้ปะวะ ต้องรอปิดไฟจนเสียงมันไปหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจครับผมอันนี้ ยังอยู่ยังอยู่ ไหนวะ เฮ้ยเอ้า โอ้โหอะไรวะเนี่ยเพื่อน ชัดดาวตูเฉยเลยเนี่ยเสียงซ่าๆแบบนี้ป่ะ คือพี่ต้องรอหมดหรือเปล่า อุ้ยนานนะ เอ้า โอ้โหมันเตะออกอย่างเดียวเลยเว้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยมาทุกคน ต่อครับผม มันจะบั๊กตัวไอ้ช่วงกล้องเก้ามันมาจริงๆตรงอื่นมันไม่บั๊กนะ แล้วโดยปกติเดี๋ยวเราลองปิดไฟดิ ถ้าไอ้ตัวเก้ายังไม่มามันไม่มีผลนะ เนี่ยปิดไฟไปก็เท่านั้นครับผม โอเคมาหกแล้วเราโยกมาสอง คือโอ้โหมันบั๊กแบบนี้ถ้าบอกว่าเน็ตพี่เน็ตพี่อย่างปกติครับผมพี่บอกเลยถ้ามันเข้าไม่ได้ถ้าเป็นเพราะเน็ตมันจะเข้าไม่ได้ตั้งแต่เริ่มเลยนะ มันจะไม่มาอย่างนี้ครับผมโอเคสี่มาเตรียม standby แล้วครับผมและแปดยังคาอยู่ที่เดิม สี่พร้อมที่จะวิ่งมาหรือตัวเก้าก็บั๊กหายไปเลยไม่ต้องมา จะได้ไม่ต้องมีปัญหากัน มาละ โอเคต้องตั้งใจฟังครับผมที่พี่เงียบเพราะพี่ตั้งใจฟังมันจะมีเสียงเคาะปึ้งหนึ่งครับผม คือถ้าเราไม่ได้ยินเสียงนี้แสดงว่ามันยังมันยังไม่โผล่มาที่ประตูอะ แล้วเจ้านี่โผล่มาแล้ว แล้วมันโผล่มาแล้วครับผมแน่นอนเปิดประตูมาแล้วครับผมตอนรับตัวปากยาว โอ้โหตูเล่นจนเหนื่อย <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบสามนะครับผม ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ฟังเสียง โอเค พร้อมเดินกลับครับผม ไปแล้วฮะแล้วตอนนี้มันอยู่ไหนวะไอหัวโตอ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะถ้าตัวเก้ามาอีกมันมีปัญหาจริงๆเลยเว้ย ตอนนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ยังไม่มีปัญหาประเด็นอะไรครับผม เราจะเล่นจนกว่าเกมมันจะยอมให้เราผ่าน <laughs> ยึดเป็นบอยแบนด์เลยอ่ะเดี๋ยวพี่ปิดปิดไฟให้ดู ปิดพักๆหนึ่งเลยนะ ถ้ายังไม่มีตัวก้าวมามันจะไม่มีเสียงหูนเหมือนเครื่องอะไรทำงานอ่ะ มันแล้วมันจะไม่มีผลครับผม เฮ้ยมันยิ้มด้วยอ่ะ เฮ้ยปกติมันไม่ยิ้มนะว้าวว้าวโอ้โหมันหันกล้องลงว่ะ
And disappearances are rising twenty-four percent lately as people are very concerned for their state of safety.
เดี๋ยวนะ หู
Quarantines have been occurring and families are locking their doors and windows.
จัดกล้องให้ผมด้วยเอากล้องโอ้ยมันเอา กล้องลงอ่ะดู
Lately, nine people have been reported missing in a twenty-four hour time period.
มันนานเหรอหรือ ไง มันมาแล้ว
These names include Jess. Police still have no sign of the missing boy Jason, and K nine units have been given warning.
เฮ้ย ตัวอะไรวะ
Run.
พี่ว่ามานั่นไง เตรียมพร้อมครับผม โอเค อย่าหันกล้องฉันอีกอะ อย่าหันกล้องฉันอีกอะ โอเค ไปแล้วครับผม ยังอยู่แปดอยู่ครับผมตัวนี้ และตัวที่จะมาเก้าเนี่ย เฮ้ยทำไมไม่เอากล้องขึ้นให้อ่ะ ให้เดี๋ยวเดินไปเอาเองเลย มาแล้วครับผมเตรียม standby ฮะเบอร์สาม ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งไอตัวหมายเลขเก้ามันจะออกมา ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมออกมาแน่ นั่นไง พอหกสิบปุ๊บมีปัญหาเลยครับผม พี่ไม่รู้ว่าปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวมันก็มาทำปากวงๆอีก โอเคยืนเป็นบอยแบนด์แล้วก็สักพักจะปากวงๆครับผม แล้วก็ทำให้เกมเตะเกมเราหลุดเลยฮะ แล้วถ้าพี่ปล่อยไปเลยอ่ะพี่จะตุยไหม ถ้าพี่ลองปล่อยไปเลยมันจะตุยไหม ได้ยินแล้วเสียงมันเดิน นี่ไง แล้วก็จะเตะตูหลุดออกจากเกม โอเค ไม่เตะว่ะ รอบนี้ไม่บักว่ะ รอบนี้ไม่บักว่ะ เดี๋ยวนะ มันก็ยังอยู่นี่ มา มันก็ยังอยู่นี่ เอ้า ทำไงอ่ะ เดี๋ยว ถ้าตัวนี้ไปพี่จะปิดไฟนานๆเลย มาละ ลองดู เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับผม ได้ยินเสียงคานแล้ว พี่ได้ยินเสียงคานแล้ว โอเคครับผม ไปดิ รออะไรอะรออะไรเอ้าแล้วทำไมก่อนหน้านั้นมันบักวะ ตู่ไม่สนใจใครแล้ว <laughs> บักมาตั้งนานไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยมันต่างกันยังไงวะโหมด hard กับโหมด easy เนี่ย หรือว่ามันถีบออกจากเกม <laughs> หรือยังไงก็ไม่เห็นมีอะไรต่างนะ มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม มันไม่ให้เราเดินไปด้วยนะถอยหลังก็ไม่ได้ครับผม อุ้ยมันใส่แล้ว วิ่งหูเลย แบบแบบแบบว่าวิ่งหูเลย โอเค จะให้เราไปไหม เออ ลีลาอยู่นั่นลีลาอยู่นั่นนี่ครับผมให้มาเก็บปุ่มฮะ ปุ่มลิฟต์ครับผม <laughs> ไม่มีอะไรครับผมปุ่มลิฟต์ครับผม มันแตกต่างยังไงวะโหมด hard เนี่ย อะไรกันครับเนี่ยมันน่าจะมีแค่ตรงนี้เฉยๆมั้งพี่ว่า <laughs> ลิฟต์ยังไม่ถึงเลยปามี่เดี๋ยวเกมมันบั๊กอีกออก โอ้ยังไงมันก็ไม่ให้เราออกอยู่ดีวะ <laughs> เอ้า โอ้โหเพื่อน ตอนแรกเปิดก็ดีแล้วดิ เหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรนะฮะ โหมดยากอะไรก็เหมือนเดิมครับผม แต่ว่าตรงผีเนี่ยพี่คิดว่า อาจจะมีแปลกๆอ้าวหวัดดีครับน้องผู้หญิงวู้ เออเดยวเลยปุ่ม กดปุ่มเลยเพื่อน กดปุ่มเลย Get out of here จ้าจ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า ที่ช่วย โอเค ขอบคุณค่ะ bye bye เขา bye bye แล้วครับผม เจอกันนะ น่าจะไปอยู่ใน chapter ใหม่ครับผม กระโดดข้ามไม่ได้เลยไหมทำไมเลื่อนช้า <laughs> โอเค ทางออกครับผมวู้จบครับผม โอ้โห หมดหาเรียบร้อยครับผม เย้วู้ลืม award คืออะไรวะเมื่อกี้โอเคครับผมทุกคนวันนี้นะผม Hospital ในโหมด hard ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม เย้วู้ว้าว โอ้โห ในที่สุดก็จบครับผมสำหรับพี่นะ พูดถึงเรื่องหลังเล่นเลยนะผมความต่างของตอนที่เราดูกล้อง แทบจะไม่ต่าง หรือเปล่ากับโหมดง่ายเหรอ มันมันมันก็มีนิดนึงในความเร็วที่พวกมันเดินครับผม ในความเร็วของตัว Intruder ที่มันเดินมาเร็วมากครับผม โดยโหมด Easy เนี่ยเดินมาช้าครับผม แต่ว่าโหมด Easy พี่ตุยไปเพราะว่าพี่ไม่รู้เนื้อเรื่องไง แต่พอพี่เล่นเป็นแล้วนั่นแหละครับผม มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผม แต่ก็ถามว่ามันเร็วไหมเร็วจริงๆครับผม แล้วก็ถูกถีบออกจากเกมมาสองรอบครับผม <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับผมไปแล้วครับผมทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับผม